สิ่งที่นัทกำลังจะให้ทุกคนดูต่อจากนี้มันคือความจริง ที่นัทไม่เคยบอกใครมาก่อน เละ พังมาก่อน อุ้ย น่ากลัวเหมือนศพนะพูดก็พูดเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นภาพว่านัทเป็นสิวแต่นัทจะบอกเลยนะว่านัทเคยเป็นสิวหนักมาก100 กว่าเม็ดอยู่บนหน้าแต่มันเป็นความลับที่แบบนัทเก็บไว้ตลอดไม่เคยบอกใครอะแล้วเวลาเป็นทีนะจะเครียดมากๆเลยอะเพราะว่าอาชีพการงานที่นัททำอะคนก็จะคาดหวังว่านัทต้องหน้าใสตลอดนัทต้องห้ามเป็นสิวซึ่งความกดดันมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเวลานัทเป็นสิวทีนึงอะสิ่งนี้ต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันหายไวที่สุดทาดา วันนี้นะจะมาขอบคุณพี่หญิงคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตนัทเอาไว้เลยอะผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ช่วยนัทปกปิดความลับแก้ไขสิ่งที่นัททำพังเอาไว้ที่มันเละเทะผุกผุนน่ะให้ทุกคนน่ะคิดว่านัทอะเป็นคนสวยเป็นคนสะอาดนัทก็เลยจะมาขอบคุณผู้หญิงคนนี้นะคะที่ช่วยชีวิตนัทเอาไว้ ถึงแล้วก็ที่ผิวดีคลินิกเซ็นทรัลชิดลมนะคะคือนะจะบอกว่าครั้งแรกที่นั้นมาที่นี่นั้นไม่รู้จักนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคลินิกที่ดังแล้วก็อยู่มานานมากพี่สวัสดีค่ะวันนี้พี่หมอกุหลาบเข้าไหม บอกว่าน้องนัทแวะมาหาเซอร์ไพรส์เนาะโอเคค่ะเรื่องของเรื่องนะจำได้เลยว่าวันนั้นอะเสร็จอีเวนท์ที่พารากอนสิวอักเสบขึ้นที่จมูกใหญ่มากเฮียทำไงดีห้างก็กำลังจะปิดพยายามจะหาคลินิกไหนก็ได้ที่แค่ฉีดสิวแค่สิวมันยุบเพราะวันต่อมานะก็ต้องทำงานต่อแล้วเป็นดวงมากเลยนะในพารากอนมันจะมีหลายคลินิกมากใช่ปะเข้าไปคลินิกแล้วเขาบอกกำลังจะปิดแล้วเพราะตอนนั้นมัน 2 ทุ่มกว่านั่นก็เดินอีกที่นึงหมอไม่อยู่จนสุดท้ายมาเจอที่ผิวดีคลินิกตอนนั้นก็คือยังไม่เห็นชื่อคลินิกด้วยซ้ำ
ใช่ ตอนแรกมันคือสิวอักเสบ แล้วตอนแรกคิดว่าแบบฉีดสิวก็คือจบ
ใช่ แค่ฉีดเข้าไปเจอหมอหมอพูดอะไรปะว้ายนี่มันเรื่องใหญ่นะมันมีสิว5 หัวอยู่ใน1 เม็ดตอนแรกฉันบอกอะไรปะ เวอร์แล้วหมอก็คือเห็นหน้านะปุ๊บเราเครียดเลยเรียกเคลียร์ห้องใหญ่เลยทีนี้แล้วหมอก็ไม่รู้ด้วยนะว่านัทอะเป็นใคร
ใช่เออ
แล้วตัวนัทเองอะก็ไม่รู้ว่าหมอที่นัทกำลังคุยอะคือเจ้าของคลินิกครั้งแรกที่นัทโดนกดสิวด้วยเลเซอร์เจ็บมากแล้วโกรธหมอทำอะไรหน้ากูเนี่ยคือมันเจ็บแบบเจ็บมากแต่พอเห็นวิดีโอที่หมอแบบบีบอะแกหนองออกมาจากรูเดียวอะ5
เออ
หัวจริงๆอะก็เลยประทับใจว่าอ๋อหมอเขาเชี่ยวชาญเนาะแต่ประทับใจได้ไม่นานตอนเช็คบิลหมอบอกอะไรปะ10,000 กว่าบาทบอกฮะ
งงขอมาก่อนตอนนางจ่ายเงินปุ๊บคุณพี่เขาเรียกไปเก็บตังค์ปุ๊บนางก็จ่ายเท่าไหร่คะ แล้วนางก็จ่ายตังค์ใช่ป่ะแล้วนางหันมาหาชะนีเว้ย เท่าไหร่พี่นานมันจะแพงสักเท่าไหร่เองแค่กดสิว10,000 กว่าบาท
ก็
อ๋อ
ตกใจอยู่เหมือนกันแต่ต้องเล่าว่ามันจะเป็นค่าเลเซอร์ทางหน้าไปด้วยเสร็จปุ๊บวันต่อมาสิวหายจริง
เออก็ตกใจ ใดๆ หายเลย
หายเลย
เขาไม่ได้ตรวจแค่สิวเม็ดนั้นนะเขาดูไปถึงรอบหน้าอีกสรุปมีกี่เม็ด
ทางหน้า หมอบอกว่ามีสิว100 กว่าเม็ด
อยู่บนหน้า
ไว้วันไหนน้องนัทว่างมากดสิวนี่พูดแบบว่าหมอเวอร์หน้าฉันใสขนาดนี้จะมีได้ไง100 กว่าเม็ด
เออ
โอเคเดี๋ยวไปหมอต่อมาเป็นไปได้เหรอ100 กว่าเม็ดอะ พี่หมอสวัสดีค่ะ พี่หมอกุหลาบนะคะผู้หญิงที่ช่วยปกปิดความลับของน้องนัท Nisamanee พี่หมอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหน้าหนูมีสิว100 กว่าเม็ดได้ไง
ดูเผินๆก็ไม่เห็นนะคะเพราะหนูนัทแต่งหน้ามาแต่ว่าที่เห็นชัดคือที่จมูก
ใช่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูมีสิว100 กว่าเม็ด ตอนนั้นเนาะที่เราเจอครั้งแรก
จมูกมันแบบแบบใหญ่มาก
พี่หมอคะสิวตรงจมูกเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนคะ
เพราะว่ามันมีท่อติดต่อกับโพรงในจมูกในสมองได้
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีเชื้อโรคที่มันดุๆมันเข้าไปก็จะอันตราย
ตอนแรกหนูก็คิดว่าฉีดสิวให้มันยุบยุบหมอบอกไม่ได้
ไม่ยุบไม่ยุบฉีดจะไม่ยุบค่ะ สิวที่มันมีการอักเสบบวมแดง หรือว่าเม็ดหนอง เราเห็นมันแดงใช่ไหมฮะคุณหมอหลายคนก็จะพยายามไปฉีด ฉีดเสร็จแล้วสังเกตนะว่าถ้าเกิดตรงนั้นไม่มีเชื้อโรค ไม่มีการอักเสบ ไม่มีการอุดตัน ไม่มีซีสก็คือไม่มีสีขาวๆอยู่มันจะยุบ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีหนองอยู่ มีเชื้อโรคอยู่ หรือมีซีสอยู่พวกนี้จะต้องเอามันออก ซึ่งหมอดูแล้วว่าวันนั้นเนี่ยมันแดงขอบๆแต่ข้างล่างๆเนี่ย
เยอะเลย
มีหนองต้องเอาออก
ทีนี้เล่าถึงตอนที่หนูมีสิว100 กว่าเม็ดบนหน้าวันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวมากหมอกดสิวกับหน้าหนูเป็นชั่วโมงทั่วทั้งหน้าแบบทั้งหน้าจริงๆทุกคนแล้วตอนที่กดออกมาแวบแรกมันสะใจเพราะว่าหัวหนองนี่แบบเต็มมือแบบเยอะแบบ2
นานนาน
มืออะ
แต่เจ็บมากใช่ไหมคะ
ใช่แต่เจ็บมากอันนี้ก็ต้องเล่าว่าเจ็บมากแต่ว่าเราต้องเอาออกเพราะพี่หมอถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันอาจจะลุกลามแล้วน้องนัทก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละอยู่เรื่อยๆวันต่อมานี่แหละหนูเครียดมากไม่เคยเห็นหน้าตัวเองมันพังขนาดนั้นมาก่อนแล้วมันกลายเป็นทั้งแดงตกสะเก็ดเป็นเยอะไปหมดแล้วหนูต้องทำงานทุกวันตอนนั้นมีแว็บนึงนะกูกดทำไมเนี่ย
เจ็บมาก อืม เพราะว่า มันเป็นรอย อืม
เอาออกไปทำไม
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่เพราะมันเหมือนหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าจากวันนั้นจนมาวันนี้ตอนนี้นั้นไม่เหลือสิวสักเม็ดเลยอ่ะเนี่ยอย่างวันนี้นั้นมานะทาปากอย่างเดียวแล้วก็ออกจากบ้านเลยแล้วมันมั่นใจมากเลยพี่หมอมีความสุขมากแล้วนะจะบอกว่านะเข้าใจเลยว่าคนที่เป็นสิวอยู่ที่กำลังเครียดอยู่อะวันนี้นะไม่ได้มาช่วยพี่หมอขายคลินิกแต่ว่านัทอะมาขอบคุณพี่หมอขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ มีความสุข ใช่ค่ะ โอ้ยินดีค่ะ
เวลามาสมมติคนเป็นสิวต้องทำอะไรบ้างพี่หมอ
ค่ะ ก็ดูแต่ว่าเขาเป็นอะไร ถ้าเป็นสิวนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ต้องกดเราก็ใช้ยาทานะคะแต่ถ้าในกรณีที่เป็นหายมานานๆแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะสะสมซีสอยู่บนใบหน้าเป็นสิวอุดตันพวกอุดตันอยู่ข้างในมันก็จะมีการอักเสบบางเม็ดเป็นแดงเป็นตุ่มๆพวกนั้นน่ะไม่ค่อยหาย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี2 แบบ
ต้องกดมันออกใช่
กดด้วยเปิดด้วยเข็มหรือว่าหนักหน่อยก็เปิดด้วย
อืม เปิดด้วยเลเซอร์
เลเซอร์อันนี้แหละที่
แต่ แต่เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการเปิดด้วยเลเซอร์ค่ะ
ยกเว้นว่ามัน
เพราะว่ายกเว้นว่ามันจำเป็น
หนักจริง
แต่ที่เราจำเป็นต้องเจาะเนี่ยเพราะเราประสบการณ์เรารู้ว่าถ้าทิ้งไว้เนี่ยพอมันอยู่นานๆมันก็จะมีเอนไซม์
ๆ ก็เป็นซ้ำ
protease lipase ออกมาย่อย
ค่ะ
มันจะย่อยอะไร มันจะย่อยเนื้อเรา แล้วผลสุดท้ายก็กลายเป็นหลุมเป็นแผลเป็น
อ๋อแล้วก็กลายเป็น หลุม
ผิวดีคลินิกจะมีนวัตกรรมที่รักษาแผลเป็น เรามีเลเซอร์ครบทุกตระกูล
ก็เอางี้ทุกคนภาพที่ทุกคนเห็นว่าที่เมื่อกี้มันเละมากอะแล้วดูตอนเนี้ยมันไม่มีรอยอะไรเลยอะเวลานั้นมาเนี่ยพอกดสิวเสร็จปุ๊บพี่หมอจะให้ทำเลเซอร์ตัวไหนนะคะ
เลเซอร์ลบรอยก็ขึ้นกับว่าอยากทำตัวไหน ยิงปั๊บมันก็จะแห้ง
ค่ะ
มันก็จะดูดีขึ้นใช่
จะบอกว่าตัวที่นัทชอบสุดๆก็คือ PicoSure นั่นแหละแต่ต้องเล่าก่อนว่าตอนทำอาจจะมีจี๊ดๆบ้างร้อนหน้าแต่เชื่อไหมทุกคนมันคุ้มมากเพราะว่าวันต่อมา มันจางแบบจางเดี๋ยวนั้นอะพูดแล้วเหมือนโกหกแต่ว่าภาพมันเล่าเรื่องจริงๆแต่สำหรับคนที่เป็นสิวหรือมีรอยแดงรอยดำอะเจ็บแค่ไหนแต่ถ้ารอยหายอะนับว่าทุกคนยอมทำแต่ต้องดีใจที่เราได้เจอกันแล้วจะบอกว่าพี่หมอไม่ได้เก่งแค่เรื่องของสิวรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะจริงๆที่ผิวดีคลินิกครบมากเนาะพี่หมอเดี๋ยวนะจะมาทำปากที่เหี่ยวๆพอนะเป็นคนปากแห้งปากแตกเดี๋ยวจะฝากปากไว้ที่พี่หมอด้วยเด็กๆที่ดูอยู่แบบอุ้ยหันไปเจอคุณแม่หน้าเริ่มเหี่ยวอะไรเงี้ยพาคุณแม่จับมือมาทำพร้อมกันได้คุณน้องมาทำสิวแม่ก็มาทำริ้วรอยได้เลยชื่อคลินิกก็บอกแล้วว่า
ใช่ ผิวดี
ผิวดีใครอยากผิวดีก็มาที่นี่
ค่ะใช่
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ทำคลิปเพื่อขึ้นมาขอบคุณผู้หญิงคนนี้จริงๆอ่ะมันไม่ได้ถูกว่าจ้างแบบอุ้ยเรียกมาทำหน้านะมันเกิดจากการแบบบังเอิญมาเจอกันจนหน้านั้นดีขึ้นประทับใจจริงๆก็ใครที่กำลังมีปัญหาใดๆฟังแล้วสนใจก็ติดต่อที่คลินิกได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากๆเลยไม่อยากใช้คำว่าไม่อยากเจอพี่หมออีกเพราะว่าถ้าเจอเนี่ยแปลว่าหน้าพังไงแต่พอสวยแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
ค่ะ ขอเจอเติมลงไปนิดหนึ่งไหมคะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เรามาเจอกันเนี่ยตอนนี้นะคะหมอน่าจะสรุปว่าเป็นบุญ
โอ้
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ทำบุญใหญ่ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง
ยสาธุบุญของหนูจริงๆค่ะ เลิศได้ค่ะดีใจที่ได้เจอพี่หมอนะคะ
แล้วก็ได้พบคนดีๆอย่างนัทขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีมากค่ะพี่หมอขอบคุณพี่หมอกุหลาบนะคะ สวัสดีค่ะ